สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ๊ตุ่มพารวยนะคะ ฝนแรงค่ะพี่น้องดูหญ้า เหี่ยวแห้งแล้วหญ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณที่แวะมาให้กำลังใจ วันนี้ได้หญ้าแล้วค่ะพี่น้อง เพิ่งจะไปตัดหญ้ามา ได้หญ้าแล้ว ได้หญ้าให้วัวแล้ว เดี๋ยวจะเข้าบ้าน ไปดูหลานน้อยหน่อย หลานน้อยเพิ่งคลอดได้3 วัน ได้4 วันเนี้ยคลอดได้4 วันเนี้ย ขอบคุณนะคะทุกท่าน ขอบคุณที่แวะมาให้กำลังใจ ขอบคุณมากมายโอ้โหต้นไม้ฉัน โอ้โหพี่น้องจะเห็นหรือเปล่าเนี่ย ดูต้นช้ำฉาฉันสิ มีอะไรอยู่บนต้นช้ำฉาเต็มเลยพี่น้อง นู่น นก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 ปากห่าง เต็มต้นช้ำฉาเลย เห็นหรือเปล่าเป็น ต้นไม้ใหญ่อยู่ท่านโน้นนะ ขอบคุณนะคะทุกท่าน คุณที่แวะมาให้กำลังใจ แดดร้อนนะพี่น้องฝนไม่ตก น้ำก็เริ่มจะแห้งแล้วข้าว โอ้บินว่อนเลยพี่น้อง ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านโอ้ยอดไอ้นี่ก็งาม ผักกระถินก็งาม ยอดมะกอกพี่น้องกินกะลาบอร่อยมากกินกะลาบปลานี่สุดยอดเลยนะ เปิดน้ำให้วัวสักหน่อยก็นะวัวไม่มีน้ำ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจ ตุ่มไปเปิดน้ำให้วัวก่อนเนาะ โอ้ยพี่น้องไม่รู้มีจะลงคลิปอะไรให้พี่น้องดู ดูชีวิตประจำวันเจ๊ตุ่มก็แล้วกัน วันๆทำอะไรมั่ง เลี้ยงหลานทีนี้มีหลานให้เลี้ยงแล้วนะ หลานน้อยเพิ่งเกิดได้3 วัน เลี้ยงหลาน ไงจ๊ะเนี่ยเป็ดน้อยด้วย เป็ดน้อยเป็ดน้อยเปิดน้ำโอ้ยน้ำแห้งหมดแล้วตัวเนี่ยวัวไม่มีน้ำกินแล้ว เปิดน้ำให้วัวก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกท่าน อ่ะเป็ดน้อยมานอนตรงนี้เหรอ นอนเล่นตรงนี้เหรอ ฮะ เป็ดน้อยนอนเล่นด้วยเนี่ย เหลือ7 ตัวจาก9 ตัวเหลือ7หายไป2น้ำก็เริ่มแห้งแล้วพี่น้อง น้ำก็เริ่มแห้งแล้วเนี่ย ดูสิ แห้งแล้ว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่าน มันกลับหน้ากล้องไม่ได้ก็หันไปหันมานะคะพี่น้อง ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ ขอทุกคนมีความสุขนะคะสดชื่นสว่างร่ำรวย เฮงๆรวยๆปังๆ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ